สวัสดีครับ ผมนายจักรี นะที ชั้น ปวช 1 เลขที่6 L1 สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะเรื่องสุสานหิ่งห้อย เป็นเรื่องราวการใช้ชีวิตของสองพี่น้อง หลังจากเกิดวิกฤตทางสงคราม เปิดเรื่องมามีวิญญาณเด็กชายคนหนึ่ง กำลังเล่าเรื่องถึงชีวิตตัวเองที่แสนอาภัพ เรื่องก่อนหน้านี้มีอยู่ว่า เครื่องบินรบกำลังมา หวอเตือนภัยได้ส่งเสียงดังทั่วทั้งเมือง เด็กชายกำลังเอาข้าวของที่จำเป็นลงไปฝังในหลุม ครอบครัวนี้มี4คน มีพ่อ มีแม่ พี่ชาย และน้องสาว ซึ่งพ่อเป็นทหารเรือ ตอนนี้กำลังไปรบอยู่ ไม่ให้เด็กรีบไปหลบที่ปลอดภัย ส่วนแม่จะไปทำธุระที่สำคัญก่อน แล้วจะตามไป พี่ชายได้อุ้มน้องสาว แล้วลุกลี้ลุกลนวิ่งไปเก็บข้าวของที่สำคัญในบ้าน แต่ว่าไม่ทันแล้ว ระเบิดได้ลงมาที่หมู่บ้านแล้ว ทั้งหมู่บ้านถูกไฟแผดเผา และกำลังมอดไหม้ ทุกคนหนีระเนระนาด พี่ชายได้อุ้มน้องสาวหนีมาที่ปลอดภัย เมื่อเสียงเครื่องบินได้หายไปแล้ว พี่ชายจึงพาน้องสาวไปที่ที่แม่นัดไว้ ตลอดทางคือสภาพบ้านเมืองที่ถูกไฟเผาจนหมด มีทั้งคนตายและมีคนได้รับบาดเจ็บมากมาย เมื่อเด็กๆมาถึงที่แม่นัดแต่ยังไม่เจอแม่ อยู่ๆหน่วยกู้ภัยก็ได้บอกทุกๆคนอพยพไป พักรักษา ตัวที่โรงเรียน ก่อน เด็กๆจึงคิดว่าแม่พวกเขาไปรออยู่ที่โรงเรียนแล้ว ณ โรงเรียนในขณะที่หมอกำลังตรวจร่างกายของน้องสาว มีคนรู้จักเดินเข้ามาบอกเด็กชายว่า แม่เด็กชายนั้นเจ็บหนัก ให้รีบไปดู เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ได้ยื่นแหวนของแม่ให้ แล้วพาเขาไป สภาพผู้เป็นแม่นั้นมีบาดแผลเต็มไปหมด เจ้าหน้าที่จะรีบนำไปส่งที่โรงพยาบาล แต่แล้วแม่ของเขาก็ไม่หายใจ และเด็กชายก็ได้กลับมาหาน้องสาว น้องสาวนั้นอยากเจอแม่มาก เด็กชายไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับน้อง จึงบอกว่าแม่ป่วยอยู่โรงพยาบาล น้องสาวจึงร้องไห้ ส่วนพี่ชายก็พยายามทำตัวให้เข้มแข็งและร่าเริงให้น้องเห็น หลังจากเคลื่อนย้ายศพแม่ไปเผาแล้ว เด็กชายได้พาน้องสาวไปขออาศัยอยู่ที่บ้านป้า เขาเอากล่องใส่กระดูกแม่ซ่อนไว้นอกบ้านก่อน พอตกดึกเขาจึงเก็บเข้าไปในบ้าน เช้ามาเด็กชายได้ไปเอาเสบียงจากหลุมที่ฝังเอาไว้กลับมาที่บ้านป้า ป้านั้นได้ถามอาการแม่ เด็กชายจึงได้บอกความจริงไปว่าแม่เขาตายแล้ว พร้อมกับขอโทษป้าที่ไม่ได้บอก เพราะว่าไม่อยากให้น้องรู้ จากนั้นป้าจึงจะไปเขียนจดหมายบอกพ่อเด็กๆ ตกดึกเด็กๆออกเดินเล่นนอกบ้าน น้องสาวเห็นหิ่งห้อยเธอชอบมาก เด็กชายจึงพาน้องไปดูฝูงหิ่งห้อยที่ลอยเปล่งแสงเหมือนดวงดาวและแม่น้ำใกล้บ้าน พอกลับมาถึงบ้านดึกป้าก็ดุหลาน เด็กชายก็ไม่ได้ถือสาอะไร เช้ามาป้าก็ได้คุยด้วยเรื่องงาน เด็กชายบอกไปว่าตอนนี้โรงงานเสียหาย ไม่มีงานทำ โรงเรียนก็ไหม้ไปหมด และจดหมายที่เขียนไปถึงพ่อก็ไม่มีแววกลับมาสักฉบับ และเย็นนั้นพวกเขาก็ได้นั่งกินข้าวด้วยกัน ป้านั้นได้ตักแต่น้ำแกงให้เด็กชายและน้องสาวกิน แต่เมื่อเป็นลูกสาวของตัวเองก็ตักข้าวและน้ำแกงให้ เด็กชายได้พาน้องสาวไปทะเล น้องสาวได้ถอดชุดแล้วไปเล่นน้ำทะเลกับพี่ เมื่อเล่นไปสักพักเด็กก็เริ่มหิวข้าว แล้วนึกถึงอดีตตอนที่แม่เขาเรียกไปกินข้าวหลังจากเล่นน้ำทะเลเสร็จ แต่ทันใดนั้นเขาต้องหลุดจากพะวง เมื่อหวอเตือนภัยได้ดังขึ้น ป้าได้ยุให้เด็กชายเอาเสื้อกิโมโนของแม่ไปขายเพื่อแลกเป็นข้าวสาร เมื่อน้องสาวรู้เรื่องก็ได้โวยวายเสียงดัง เพราะเธอไม่อยากเอาของแม่ไป ต่อมานั้นป้าได้เอากิโมโนไปแลกกับข้าวสารและเอามาให้เด็กชายหนึ่งโถ มื้อนี้ป้าใจดีขึ้นมาหน่อย ไม่ได้เอาแค่น้ำแกงให้เด็กๆ แต่พัฒนาขึ้นมาเป็นข้าวต้ม แต่สุดท้ายก็ไม่เท่าเทียมกับลูกของป้าอยู่ดี เพราะเธอนั้นเตรียมแต่ข้าวปั้น ซึ่งเด็กชายและน้องสาวก็คิดว่าพวกเขาคงได้กินข้าวปั้นในมื้อเที่ยง ป้านั้นไม่ให้กิน เธอว่าจะให้ของดีๆกินกับคนที่มีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ ส่วนเด็กชายที่อยู่บ้านเฉยๆไม่มีงานทำ ป้านั้นจึงให้กินแต่ข้าวต้ม ซึ่งข้าวที่เธอกินอยู่ก็เป็นข้าวที่ได้จากการเอาเสื้อกิโมโนไปแลกกับข้าวสารมานั่นเอง ป้าได้ยินดังนั้น ป้าก็ได้บอกให้เด็กๆไปหุงข้าวกินเอง พร้อมกับยุให้เด็กชายส่งจดหมายไปขออยู่กับญาติฝั่งแม่ดู ถ้าหากทนอยู่ที่นี่ไม่ได้ ต่อมาเด็กชายพาน้องสาวไปถอนเงินของแม่ที่ธนาคาร ระหว่างทางกลับเด็กชายก็มีความคิดที่ไม่อยากจะอยู่กับป้าและอยากจะไปอยู่กับน้องสาวกันเอง สองคนเขาเอาเงินที่ถอนมาไปซื้อเตาหุงข้าวและของใช้อื่นๆ จากนั้นก็เดินทางกลับบ้านป้า พวกเขาตั้งเตาหุงข้าวกินเองอย่างจุใจ เมื่อลูกป้าเห็นก็บอกแม่ตัวเองว่าแม่ตัวเองนั้นใจร้ายเกินไปไหมที่ปล่อยให้เด็กๆดูแลกันเอง เช้ามาเด็กชายก็ได้พาน้องสาวมาแลกข้าวสาร น้องสาวนั้นอยู่ๆก็ร้องไห้ พี่ชายจึงยื่นกระป๋องลูกอมให้ ตกดึกคืนหนึ่ง น้องสาวละเมอเรียกชื่อแม่เสียงดัง ป้าจึงเข้ามาบอกให้เงียบๆหน่อย เด็กชายจึงพาน้องสาวออกมากล่อมที่นอกบ้าน สักพักเสียงหวอเตือนภัยก็ดังขึ้น ตอนนี้สองพี่น้องวิ่งไปอยู่ที่หลุมหลบภัย น้องสาวนั้นได้บอกกับพี่ว่าไม่อยากอยู่กับที่บ้านป้าแล้ว เด็กชายตัดสินใจที่จะออกมาและมาอาศัยอยู่ที่หลุมหลบภัย เขาว่าจะสร้างที่นี่ให้เป็นบ้านใหม่ เด็กชายและน้องสาวมาเก็บข้าวของที่บ้านป้าพร้อมกับอำลาป้า ป้าอึ้งและรู้สึกผิดนิดๆที่ปล่อยให้เด็กๆไป เด็กๆได้มาเริ่มต้นที่ชีวิตบ้านใหม่ของพวกเขาเอง เด็กชายและน้องสาวช่วยกันไปหาเสบียงอาหารมาตุนไว้ เย็นนี้พวกเขาทำกับข้าวและกินด้วยกันอย่างเอร็ดอร่อย ตกดึกภายในถ้ำมืดมิดไปหมด พวกเด็กจึงไปจับหิ่งห้อยมาเป็นแสงสว่างแทน เช้ามาน้องสาวได้นำหิ่งห้อยที่ตายแล้วมาฝัง แล้วทำเป็นสุสานให้ เธอนั้นรู้ว่าแม่ตายแล้วจากป้า เด็กชายน้ำตาคลอ เขาและน้องสาวจึงอาลัยถึงแม่กันเบาๆ ตอนกลางวันในขณะที่สองพี่น้องไม่อยู่ มีเด็กเกรียนมาทำร้ายข้าวของของพวกเขา สองพี่น้องนั้นจึงออกไปขออาหารชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีใครให้เลย แล้วโชคชะตาก็พาเด็กๆไปขโมยผลไม้ชาวบ้านมากิน ประทานชีวิต นับวันน้องสาวยิ่งมีอาการคันและมีผื่นเต็มตัวไปหมด วันหนึ่งน้องสาวปวดท้องมาก เด็กชายจึงไปขโมยพืชผักมาให้น้องกิน แต่โดนจับได้และถูกจับตัวส่งตำรวจ ตำรวจนั้นสงสารจึงปล่อยตัวเขาไป น้องสาวตามมาหาเด็กชายและเห็นหน้าพี่ชายที่มีบาดแผล จึงคิดว่าพี่ชายไม่สบาย พร้อมบอกให้พี่ชายไปหาหมอ เด็กชายรู้สึกแย่มากจึงร้องไห้ออกมา แล้วพวกเขาก็กลับบ้านกัน นับจากวันวันแล้ววันเล่า เด็กชายได้ออกไปข้างนอกทุกวัน น้องสาวต้องอยู่คนเดียวลำพังกับตุ๊กตา จริงแล้วเขาออกไปขโมยข้าวของของชาวบ้านตอนที่ระเบิดลง เด็กชายรู้สึกดีและโล่งมากที่ได้ของดีๆกลับมาให้น้องสาวมากมาย วันหนึ่งหลังจากที่เขากลับมาข้างนอก น้องสาวล้มฟุบอยู่ที่กองหญ้า เขาจึงพาน้องสาวหาหมอ หมอบอกว่าน้องสาวของเขาขาดสารอาหาร เด็กชายจึงได้ไปที่ธนาคารเพื่อถอนเงินทั้งหมดมาซื้ออาหารให้น้อง และตอนนั้นเขาเองก็ได้รู้ว่าพ่อของเขาตายแล้ว เด็กชายกลับมาหาน้องสาวพร้อมกับของกิน น้องสาวนอนเคี้ยวอะไรบางอย่างอยู่ เมื่อเด็กชายไปดู ก็ปรากฏว่าน้องสาวกำลังกินลูกแก้ว ที่น้องสาวสมมุติว่าเป็นลูกอมและกินดินกินก้อนหินไปเพราะว่าคิดว่าเป็นข้าวปั้น แล้วคืนนี้น้องสาวก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย เด็กชายเอาศพของน้องไปเผาแล้วอนิเมะก็จบ